เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชา ในวันที่ 13 ธันวาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ดังนี้ การปฏิบัติที่สำคัญในห้วงเวลา การเข้ายึดที่หมายซัมแต่พื้นที่เนิน 677 ได้เป็นที่เรียบร้อย แต่ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติการทางทหาร รายละเอียดจะรายงานให้ทราบต่อไป พื้นที่คณาดำเนินการเข้ายึดได้แล้ว 3 ที่หมาย อยู่ระหว่างการปฏิบัติการในส่วนที่เหลือ พื้นที่ปราสาทตาควาย ยังคงมีการรบปะทะอย่างหนัก ผลการปฏิบัติจะรายงานให้ทราบต่อไป สำหรับพื้นที่สำคัญอื่นๆ ตลอดแนวชายแดน ยังคงมีการสู้รบประปราย สถานการณ์อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชา มีความพยายามในการใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง ยิงเข้ามายังฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรา สำหรับรายการยุทโธปกรณ์และสิ่งอุปกรณ์ที่สำคัญจากการเข้ายึด ที่หมายฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชา ในพื้นที่ซัมแต่และเนิน 677 รายละเอียดดังนี้ครับ โทรศัพท์ 8 เครื่อง สมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชา 1 เล่ม ลูกระเบิด M203 7 ลูก จรวด RPG พร้อมอุปกรณ์ 50 ชุด กระสุนปืน 11,765 นัด และวิทยุสื่อสาร 15 เครื่อง จากผลการตรวจสอบในสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชา พบข้อมูลแผนผังการวางทุ่นระเบิด และกับระเบิดแสวงเครื่อง โดยปรากฏหลักฐานในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 จำนวน 11.30 ลูก และระเบิด TNT แสวงเครื่องจำนวน 2.6 ลูก นอกจากนั้นยังพบแผนการเตรียมการวางทุ่นระเบิดในวันที่ 21 สิงหาคม 2568 จำนวน 6 จุด โดยยังไม่ได้ระบุจำนวนทุ่นระเบิดเอาไว้ สำหรับโทรศัพท์ทั้ง 8 เครื่องและสมุดบันทึก 1 เล่ม ได้นำส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบและขยายผล ในส่วนของพื้นที่ต้องสงสัยว่าจะมีการวางทุ่นระเบิด ปัจจุบันหน่วยได้ทำการควบคุมพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเตรียมการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจพิสูจน์และจะรายงานให้ทราบต่อไป กองทัพภาคที่ 2 ขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะดำเนินการทุกมาตรการอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน และปกป้องอธิปไตย บูรณาภาพแห่งดินแดน และศักดิ์ศรีของประเทศชาติอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุด ขอบพระคุณครับ
Good morning, dear members of the public and the media. This is the Operation Center of the Second Army Area Command.
Situation update on the Thailand and Cambodia fighting on 13 December 2025 at 1100 hours. Thai forces have secured the objective at Samta and Hill 677 in the Chong An Ma area. Military operations are still ongoing and further details will be provided later. In the Kana area, three objectives have been seized, with operation continuing in remaining areas. In the Ta Kwai area, heavy fighting continues. Result will be reported later. Across all the key border areas, sporadic engagement persists, but the situation remains under control, with continuous monitoring as Cambodian forces attempt to use artillery and BM-21 rockets against our bases. Significant equipment was recovered from seized Cambodian positions in Samta and Hill 677 and has been forwarded for further examination. Capture record also indicate information related to suspect mines and improvised explosive device. Thai units are currently controlling the suspect area pending specialist verification. The Second Army Area Command firmly reaffirmed it will employ all measures to the fullest extent to safeguard the public and to protect integrity and national dignity decisively and to the very end. Thank you.